เราบอกกันซะ อย่าเลยพี่ถามทำไมโหหนูก็เนี่ยในสถาบันนี้7-8 คนแล้วพี่พอแล้ว ให้มันบ้าไปเลยกัน ลองพูดอะไรบ้าๆมาสิ อาจจะเป็นเมียพี่สักคนไม่ได้หรออย่าเลยพี่ถ้าพี่ไม่อยากตายก็ต้องเองอย่าเลย หนูเนี่ยกำลังเริ่มแสดงอาการเอาไปแล้ว ผู้ชายถ้ากระดิกมือนะแม่งจะถอยหลัง ถ้าทำเป็นอาย ก็ดีครับ เสร็จมันรู้จักผู้ชายน้อยไปซะแล้ว มันชวนไปไหนนะผล ใกล้ๆหอจะปิดเลยนะอย่าไปลูกสองหน้านี้อย่าไปโพเพล ฝนใกล้ๆจะตกเดี๋ยวก็กระท่อมข้างทาง เสียประวัติลูก ได้ไปในกระท่อมเสียประวัติไปลูกนะ แล้วได้แล้วก็ต้องโดนจับได้เพราะไม้ไผ่มันหนีบหลังเป็นแผล ได้ทั้งทีก็มันเรือนหอเถอะลูกนะ บางคนข้างๆประชามันก็เอาทุเรศ นะกำแพงวัดมันก็เอาไอ้ ต้องไปไล่เลยนะยุงกัดเป็นพระเป็นตอนเป็นเลขาวัดยุงกัดขาลายหมดก็ไปไล่ตรงเนี้ย บางคนให้หาตั้งครึ่งชั่วโมง ไม่สำเร็จไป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  หาย ยุงกัดตัวลายหมดนะไอ้ห่าที่ผู้หญิงก็ทำไมชักช้า ไหนๆมาแล้วก็ยอมเสียจะปิดต้องหามันสงสารพระเณรสี่ห้าองค์ ไหนๆมาก็ต้องทีมันเรียบร้อยไป แล้วเก็บกระดาษให้หมดจนขี้เกียจกวาด จะทิ้งกระดาษไปแบบอนุสรณ์นี่ ชีวิต ชอบสร้างเรื่องบัตรสีให้เป็นประวัติด่างพร้อยตัวเองชอบเป็นผีการพนัน ไอ้พฤติกรรมแบบนี้ลูกเราต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงลดตั้งแต่หัวเราเนี่ยลูก หัวเรามันหัวนักศึกษาหรือเปล่าผมนักศึกษาหรือเปล่า ถ้าหัวกระบาลเธอนะยังเลียนแบบขนาดหัวสมองเธอไม่มีโอกาสเป็นของตัวเอง คนที่มันจะเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นเป็นอะไรเป็นอะไรสักอย่างหัวกระบาลมันจะต้องเป็นของมัน ไปบอกสมัยนี่ช่างตัดผม ลองดูหน้าผมกับตัวผม ผมควรจะไว้ผมทรงอะไร เพราะว่าผมไม่เป็นตัวของตัวเองมานาน ที่จะมีบุคลิกภาพในด้านดี เขาจะตัดให้ เพราะแต่ละคนเนี่ย character มันไม่เหมือนกันฝรั่งเขาจะถือมาก เขาไม่ได้ทำตัวเหมือนคนนู้นคนนี้นะ ไม่มีไอเราพอเกาหลีดังนะดาราไทยเขาไว้เกาหลีหมดโถ่เอ้ยแล้วมันจะเป็นต้นแบบยังไงดาราไทยนักร้องไทยให้ตายมันต้องโกอินเตอร์ไม่ได้ ไม่มีทางนะถ้าเลียนแบบเขาแล้วไม่มีใครโกอินเตอร์ได้ ให้ละลายเข้าใจว่า แล้วการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอย่าฟุ้งเฟ้อกับอย่าฟุ้งซ่าน อย่าไปฟุ้งเฟ้อลูกประหยัดไว้ อย่าไปฟุ้งซ่านกินอะไรที่พ่อแม่ไม่สอนให้กินไม่อร่อยนะลูก ไม่อร่อยหรอกหลวงน้านี่กินมาเยอะแล้วลูกต่างประเทศกินมาเยอะแล้ว ไม่อร่อยหรอกถึงกินบนตึกเนาะอาคารละฟ้าในโวเชตไปกับหลวงพ่อเธอ โอ้โหพี่ไม่ไหวทำไม ขึ้นบนชั้นสูงสุดแล้วเนี่ยก่อนมันระเบิด3 เดือน น้องไม่ไหวแล้ว ได้กินอาหารฝรั่งจะอ้วก เราทำไงเราไม่กินไม่ได้นะมื้อนี้ มื้อสุดท้ายของวันนี้นะท่านแล้วเมื่อเช้าผมก็ได้ฉันตื่นสาย เพลียนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมมีของดีมา ก็หยิบน้ำปลากับพริกป่นของการบินไทยมาจัดแจงฉีกดึงอะไรฝาอะไร ฝาที่มันอะไร ของขาวๆฮะ โฟมเอามานะเอาพริกป่นใส่น้ำปลาใส่ฝรั่งมองเงี้ย bad smell บอกเหม็น เหม็นน้ำปลาปลาเน่า เราก็ชี้ bad smell cheese bad smell นมเน่า ใช่ไหม ผมก็ bad smell โอ้เท่านั้นนะลูกเอ้ยพอได้พริกป่นน้ำปลานะหยิบไอ้หมูน่ะหมูที่มันอยู่ตรงไส้อะไรแฮมเบอร์เกอร์จิ้มโอ้โหมันถึงอร่อยอร่อยมากฝรั่งมานั่งมองนั่นแสดงอะไรกินอะไรที่พ่อแม่ไม่สอนไม่อร่อยลูกแจ่วบองเนี่ยสุดๆลูก สุดๆผักนะตูดหมูตูดหมาตามทุ่งนานะลูกนะอร่อยมากนะพริกอ่องใช่ไหม พริกอะไรอะไรกินไปเถอะ ไอ้ที่เรากินนะลูกแหมแฮมเบอร์เกอร์ไปนั่งโอ้โห หรูเหรอแฮมเบอร์เกอร์ต่างประเทศเขาไม่มีที่หรูเราลูกเขามีร้านแบกดินเขามีร้านติดดินเท่านั้นแหละมาถึงก็นั่นไปเอาแฮมเบอร์เกอร์มาบริการตัวเองแล้วโค้กเล็กๆขวดหนึ่งมาถึงมานั่งเนี้ยปิดกิน แล้วรีบกิน เขาจ่ายตังค์แล้วกินเสร็จแล้วขวดไปวางเดินออกไม่หันมามองหน้าใคร เพราะเรานี่ต้องมีโค้กแค่ใหญ่ๆ เราจะกินกันไหมทำท่าดีนักศึกษานะ มันหนาขนาดนี้ หน้าตาดีอะไรเงี้ย วอมปากกับน้ำลายเลยก่อนเดี๋ยวปากแหก แล้วอ้าปากงับไปตาค้างมันอะไรเหมือนงูกินโคกอ่ะ ไม่ได้แล้ว ผู้ชายชวนไปกินไปเชื่อมัน มันหลอกเรามันจะหลอกเราผู้ชายมันแฮมเบอร์เกอร์มันงี้มันก็เปิดฝามันเอา chili sauce หยอด ปกติเขาต้องหยอดตรงกลางแล้วบีบมันจะกระจายพอดีไอ้นี่มันหยอดข้างๆปิดไปเบาๆแล้วมันก็ไอ้กระดาษนะเขาต้องห่อ3 ส่วนนะให้โผล่ทีละส่วนอันนี้มันห่อส่วนเดียวพอจะกัดมันส่งให้เธอกัดแป๊ะนี่แหละลูก ซอสไหลเป็นหนวดเจ๊กเลยนี่เลย มือยังถืออยู่ว่าลูกทำไงพี่ชันใช่ไหม โอ้โหรู้สึกอบอุ่น นี่พ่อเรายังไม่เคยเช็ดปากให้เราเลยนะ เสร็จมันลูก จริงๆนะแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยได้ผัวมาหลายคนแล้วลูก แต่จริงๆนะ แจ่วบองเนี่ยมันจะได้ผัวไหมลูก นั่งกินแจ่วบองกันดีกว่าปลาร้าดิบปลาร้าสับ กินเสร็จแล้วไม่มีใครดูปากแล้วลูก เหมือนชิบหาย มีใครจูบปากกันไหมจูบแก้มแม่งกินปลาร้าอย่างทะลุมาเลยลูก ต้องเป็นการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุด defend ตัวเองไว้เยอะๆนะ นั่นแหละ จะไปเซ็นพงหมักฝรั่งนะปล่อยมัน กินแต่บองเสร็จแล้ว ให้แม่งหงายท้องมัน คาโต๊ะอาหารไปเลยลูก นั่นนี่ก็แล้วไปอบรมวิธีการกินการสร้างหลักวินัยในการใช้การกินสำคัญลง ในมือถือการประชันทางวิชาการ นักศึกษา ต่างสถาบัน เราไม่เคยจัดกิจกรรมประชันวิชาการลองไปคิดกิจกรรมนั้นนะ ราชภัฏ ทุกราชภัฏเอาเงินมารวมกัน และขอทุนขอถ้วยเราจะแข่งขันวิชาการนี้หากรรมการมาออกจัดค่าใช้จ่ายถึงเวลาเอาสนามในแข่ง นักศึกษาก็ไปประกาศนียบัตรแล้วอาจารย์ก็จะมีเงินสดสนับสนุน นี่เราไม่มีกิจกรรมแข่งขันทางวิชาการ ราชการก็ไม่ได้สนใจเลย เพราะฉะนั้นให้เข้าใจครับ เราแข่งขันทางวิชาการและอะไรลูกสุดท้าย การเตรียมใจสู่งานในอนาคต อันนี้เธอต้องจดนะลูก เธอต้องจดว่าการเตรียมใจสู่งานในอนาคตและลุงนะจะจดตรงนี้ลูกนะ การที่เราจะเตรียมใจสู่งานในอนาคตที่จะเป็นคนที่สังคมต้องการนะ ต้องสร้าง process thinking เขียนภาษาเถอะภาษาไทยกันลูก P R O ใช่ไหม C E W S process ใช่ไหม thinking ที่จะได้ยิน positive thinking negative thinking นะมันไม่ครบหรอกการจะก้าวไปสู่งานอนาคตและไปบอกเพื่อนๆพ้องน้องที่ จัดการอบรม process thinking แล้วจะเขียนงี้เขียนที่บรรทัดแล้วท่องเร็วๆ เขาดี เอาเรื่องระดับเขาดี
เขาดี
ที่สร้างโอกาสให้เราได้ทำงาน
ที่สร้างโอกาสให้เราได้ทำงาน
เขาดีที่สร้างโอกาสให้เราทำงานจิตใจนะลูก บรรทัดที่สองบุคลากร
บุคลากร
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
อาคาร
อาคาร
เป็นของของเรา
เป็นของของเรา
นี่เป็นกระบวนการที่สองเมื่อเข้าไปสู่งาน กระบวนการที่สามทำงานวันนี้
ทำงานวันนี้
ให้ดีกว่าวันเก่าๆ
ให้ดีกว่าวันเก่าๆ
ข้อที่3แบ่งผลกำไรให้เรา
แบ่งผลกำไรให้เรา
ตามความรู้ความสามารถ
ตามความรู้ความสามารถ
โอกาสทางธุรกิจ
โอกาสทางธุรกิจ
ข้อต่อไปเราต้องมีจิตใจ
เราต้องมีจิตใจ
ในการปกป้ององค์กร
ในการปกป้ององค์กร
ไม่นิ่งนอนใจ
ไม่นิ่งนอนใจ
คิดแผน